สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุเพื่อยืนยันสิทธิ์ในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะค่ะก็สำหรับท่านที่เกิดก่อนค่ะท่านที่เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองห้าหนึ่งศูนย์ นะคะก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์เก้า ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปซึ่งเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุ ห้าสิบเก้า ปี ห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตามระเบียบ ระเบียบก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ กับการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ท่านจะเริ่มได้รับ ค่ะ ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่หนึ่งนะจ๊ะ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่หนึ่ง หากท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป อันนี้กรณีที่เกิดในวันที่หนึ่งค่ะ ก็จะได้รับในเดือนที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์เป็นต้นไป ถ้าไม่ใช่วันที่หนึ่งถัดจากเดือนที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะมาเข้าสู่ในส่วนของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตั้งแต่ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปก็คือท่านที่เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สอง ห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ เกิดตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์เก้า ถึงวันที่ หนึ่ง นะคะ กันยายน สองห้าหนึ่งศูนย์ ถ้าอยู่ในระหว่างนี้สามารถขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะ ท่านสะดวกช่วงไหนท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะ แต่ไม่ควรให้เกินเดือนที่ท่านจะอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะคะ เพราะว่าระเบียบใหม่นี้จะเอื้อประโยชน์นะคะค่ะ ไม่ควรให้เกินเดือนที่จะอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะจ๊ะค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวค่ะ ท่านขึ้นลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วแน่นอน เดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็คือถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนะคะค่ะ ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหนไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาล หรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้กับท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ ก็คงจะชัดเจนหลายๆท่านก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะ ซึ่งในส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ค่ะ ก็มีหนังสือแจ้งไปยังผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะคะค่ะ เพื่อที่ให้เตรียมความพร้อมในการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมานะคะค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้ว จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ